เป็นการถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารเมื่อเรามีรายได้ จาก Happy2pays นะครับเราจะถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารของเรา เพื่อเป็นเงินสดของเราอยู่ในบัญชีธนาคารของเราเลยนะครับ โอเคผมกดที่โอนเงิน นี่คือ PV นะครับ1 PV เท่ากับ1บาทนะครับเพราะตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 2281.92 แปลว่าผมมีอยู่ที่ 2,281 บาท จุด92 สตางค์ ก็ แลก PV ผมจะถอนเงินเข้าถอนรายได้จาก Happy2pays เข้าสู่บัญชีธนาคารนะครับ ก็จะมีข้อมูลธนาคารของเรากรอกให้ถูกต้องนะครับ ซึ่งบริษัทจะต้อง ให้ทุกท่านทำการเมื่อจะถอนรายได้ก็ต้องส่งเอกสารหน้าบุ๊กแบงค์ฮะ อย่างเดียวนะครับของเรา ไปให้กับทางบริษัทเพื่อป้องกันการโจรกรรมข้อมูลนะครับ ผมจะทดสอบถอนที่ 1,000 บาท กรอกไป 1,000 พินโค้ดครับ แจ้งโอนเงินขั้นต่ำไม่ขั้นต่ำสุดก็คือ500 PV นะครับ ตอนนี้ผมโอนไป 1,000 บาท แจ้งเข้าสู่ธนาคารเห็นไหมครับธนาคารกสิกรไทย เห็นไหมครับแจ้งโอนเงินเรียบร้อยแล้วครับเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบ 1-2 วันทำการ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่เกิน 24 ชั่วโมงครับ ถ้าเจ้าหน้าที่อยู่แล้วอยู่ในระหว่างที่ ระบบทำการปกติ บริษัททำการปกติก็จะเร็ว เราก็จะมาดูประวัติกัน ประวัติการใช้ PV นะครับ เห็นไหมครับถอนเงินจากบัญชี Happy2pay ถอนออก 1,000 คงเหลือ เห็นไหมครับผมถอนแล้วไปรวมทั้งสิ้นตอนนี้อยู่ที่ 6,000 กว่าบาท รับเข้า 6,000 กว่าบาท นี่คือยอดถอนออกถอนไปเข้าบัญชีธนาคารผมไปแล้วตอนนี้อยู่ที่ 5,000 กว่าบาท ระยะเวลาช่วงวันที่ 13 มีนาถึงวันที่ 22 มีนา ก็ประมาณ 9 วัน ก็มีรายได้ไปแล้วประมาณ 5,000 กว่าบาท นี่คือ1รหัสสมาชิก โอเคนะครับเรื่องการถอนโอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคาร